มาแล้วพี่น้อง ตกปลานำกันครับ ขี้เก่าน้ำชีครับ มาเด้อ ตัวนี้ไม้น้ำชีครับผมฟังใส่สะพาน สะพาน
นี่มันจะบ่ไหลแห้งพวกบ่น้ำ
ไปก็ว่าอยู่ดิ
เออ พระเจ้าว่ามามาตึกอยู่นี่ดิ
บ่เตหมองนี้ข่อยเคยมาแต่กี้
ได้อยู่แม่นบ่
แต่กี้มันเคยได้อยู่นั่นแหละ
เออก็เอานี่ก่อนนะ
แต่ว่า แต่ว่าน้ำมันบ่ได้แห้งกว่านี้เด้
อยู่หลุม
เออไปพุ่นไปนั่งอยู่พุ่นอยู่ต่ำๆนี่น้ำมันคือขึ้นสูงแท้
ตึงเบ็ดขึ้นไปสิบ่กอไม้อยู่ดอก
โอ้ยข่อยว่าของแน่เลยว่ะ
ยามัน
ไปจุดเดิมบ่
อ่าไปทางหุ่นมันก็ได้ แต่กี้นี่แหละไปใส่ไปใส่มาใส่ปลาไหลกับยามนั่นใส่พอไป
ก็นี่แต่
งาม
มันมัน
แต่แต่น้ำขึ้นมาฮอดพี่เด้
เปลี่ยนแต่
อืมซุมข่อยย่างใส่กันเทิง
ปีนี้บ่ขึ้นเลยนะปีนี้
เออ ไป หาใหญ่หมองไม่ก็ หมองนี้บ่คือแล้วน้ำไหลแห้งหมด
มีคนมาตึก
มีคนมาอยู่
อืมห้องเบ็ดไปกัน
แต่ว่าน้ำลง
สวัสดีครับผม วันนี้เข้ามาตกปลากดอีกละ แต่มา มาหมองไม่ครับผม หมองนี้เป็นทางขาดครับ ปกติ ทางนี้มันเป็นรถแล่นนะครับผมแต่ว่าน้ำมามันเป็น น้ำเซาะ เซาะถนนขาดไปเลยครับ เดี๋ยวมาลองลงไม้นี่เบิ่งว่ามันสิมาให้บ่ครับผม เดี๋ยวขอเตรียมอุปกรณ์กันครับผม รอลุ้นกันครับ
ต้องเมนูนะครับเรื่องเยอะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
สองมือไม่กล้ามาเลย
ลงน้ำตอนอีกแล้ววันนี้ดูว่าเป็นน้ำตอน เออตั้งน้ำตอนนะครับแต่ว่ามันไหลลงน้ำชีครับผม แต่มองมองไม่ครับ ใหญ่มากไหมครับ เล่นของมินนี่แล้วครับมือนี้
เป็นของเม็ดอีกแล้ว
ครับจานวอนเพิ่นลงเรียบร้อยแล้วครับ ตัวนี้ผู้ใดนี่ก้มหน้าอยู่นี่ เล่นกองเหม็นอยู่นี่
คนธรรมดาครับผม
จานเสือครับผม คุณครับ
สวัสดีครับ
จานกึ่มครับผมจานกึ่มฮะ อยู่กับทีมงานหากินหมานครับมื้อนี้ มื้อนี้ก็ จานเสือเฮาได้ไปแต้มหนึ่งแล้วครับผม แต้ม ปลากดใส่งามๆแต้มหนึ่งครับ แต่น้ำมันไหลแห้งครับมื้อนี้ น้ำไหลแห้งขนาดเลย ปลาบ่อยากเข้าปานใดครับ แต่เดี๋ยวเรารอลุ้นมันก่อนครับผมเพื่อปลามันเข้ายามแลงครับ ครับผม ปลากด แต้มแรกของเราครับผม จากฝีมือจานเสือ ใส่งามๆ ครับ ฝีมือเรา เยี่ยมครับผม เดี๋ยวรอลุ้นกันต่อครับผม เอาละครับพ่อแม่พี่น้อง ปลาต่อยิบยิบแล้วครับ ง่ายหลายไม้แห้งครับมื้อนี้ ไม้ที่สี่ที่ห้าแล้ว <laughs> ยังเหมือนเดิม ยังหนึ่งแต้มไซส์งามๆเหมือนเดิมครับผม
ใช้งามหนึ่งแต้ม
ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง แปลกใจ ปลาไม่กินเหยื่อ ฉันนั่งตกไปตกมา เอาทำไม <laughs> เอาเด้อเอาเด้อปลาเอ้ย
จวดพี่น้องจวดจวด แก้ว
นี่นี่นี่บอก
ครับ นี่ <laughs> ไปน้ำชี ไม่หมานครับผม ปลามปลามมานี่ ก็เลยกลับมาสวนเฒ่าแก่ครับ บ่มีแนวกินแลงครับผม <laughs> มาหาแนวกินแลงกัน มาตกเอาปลาครับปลาดุก มาหาปลาดุกไป เฮ็ดกินครับ ไปต้มกินแลงครับ แต่ปลาดุกหรือปลาหยังล่ะ ว่าสิตกจระเม็ดมันสิกินให้บ่บุ สวาย แต่ปลาดุกนี่บ่พลาดครับได้แท้ล่ะ <laughs>
ผู้ใดเฮ็ดงุบๆอยู่พู้น
จานว่อนขุดไส้เดือนครับ จานว่อนเจ้าเปลี่ยนดวงเบ็ดอยู่บ่ เจ้าสิเปลี่ยนอยู่บ่ หรือเอาลูกเอาลูกลงเลย เนี่ย ไปขอมัดเบ็ดก่อนครับผม เดี๋ยวพุ่นละ ไปลงปลา ก่อนมาเบิ่งกันครับ เรื่องหมานหมานเนี่ยครับ <laughs> หมานแท้ละ
ผมการันตี
<laughs> ขอการันตีจากเซียนเบ็ด <laughs> เรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปเอา ไปซอยจานนวลแล้วขุดเหยื่อกัน นะ เอาเอาลูกปัดใส่ลูกปัดม้วน ม้วนมันตาย
ใส่
ฮะพ่ออะไรดีอ่ะ
เอานี่ปะเอา
โอเคครับผม แก้ว ไป เจอกันที่หมายครับ มา อู้อู้ เหลืองบ่เหลืองบ่
ตัวอันเตะอย่าบี้พุ่งตอนอย่างคือเลย อย่าคือแหงนี่นะ
ขนาดเอาปลาได้หนองก็ยังไม่ได้กินอยู่
แล้วว่าคือแหงเนี่ยท่อง
โอ้ยบ่คือบ่คือบ่นี่ เป็นยังไงเนาะ
ทางปีนไปปีนมา
เอ้า ปลานิลใส่งามๆ <laughs> กินเสย เพื่อ เฮ็ดเล่นๆก็กินเนาะ <laughs> มื้อนี้เราบ่ได้ใส่